ฟังจากปากกระติ๊บชวันกรหลังทัวร์มาเยือนปมโผล่คอมเมนต์อวยพรวันเกิดเก๋ไก๋สไลเดอร์ แต่กลับแซะถึงอีกคู่ คดีพลิกไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิด กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงสนั่นโลกโซเชียล เมื่อจู่ๆนักแสดงสาวหน้าหวานกระติ๊บชวันกร ได้โผล่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของนักแสดงหนุ่ม แน็กชาลีที่กำลังนั่งเล่นเปียโน เพื่อฉลองวันเกิดให้กับแฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งก็มีคนดังในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดให้สาว เก๋ไก๋เป็นจำนวนมาก ทว่าคอมเมนต์ของกระติ๊บกลับจุดชนวนก่อให้เกิดดราม่าจนเป็นที่ถกเถียงในหมู่ชาวเน็ตอย่างมากมาย กระติ๊บโดนทัวร์ลงพร้อมฟาดกลับแบบจุกๆ ข้อความที่สาวกระติ๊บได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์นั้นระบุว่าดูดีกว่าอีกคู่เยอะฮีบีดีกะ งานนี้คนเข้าไปกดไลค์กว่า 8,000 ไลค์ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดทัวร์ลงกระหน่ำอินสตาแกรม หลายคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ของเธอมากมาย บางส่วนมองว่าเป็นเรื่องของมารยาท การแสดงความคิดเห็นแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยว่าเป็นคู่ไหนก็ตาม เพราะสุดท้ายก็ถือเป็นการแซะผู้อื่นอยู่ดี ส่วนทางด้านกระติ๊บเองได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งว่า ที่ได้เอ่ยชื่อใครหรือยังคะ ยิ่งกลายเป็นการสุมไฟให้ร้อนยิ่งกว่าเดิม กระติ๊บเฉลยต้นเหตุปมดราม่าล่าสุดทางบัญชีติ๊กต็อกของผู้สื่อข่าวคนดังอย่าง แจ็คเกอรีนได้เผยคลิปบางช่วงบางตอนในรายการ FM วัน 103.5 ซึ่งสาวกระติ๊บได้พูดเฉลยว่าคู่รักที่หมายถึงในคอมเมนต์ของแน็กเก๋ไก๋นั้นคือเจมส์ กิจเกษมและโฟกัสจีรกุลไม่ได้หมายถึงใครคนอื่นโดยเธอเผยว่า เล่าตั้งแต่ต้นคือกำลังจะนอนก็ไถไอจีไปเรื่อย เห็นแน็กก็แบบอุ๊ยเล่นเปียโนใส่ชุดขาวหล่ออะ ไม่เคยเห็นภาพนี้เล่นเปียโนให้แฟนร้องเพลง Happy Birthday อันนี้รู้สึกว่าโห ต่างกับเพื่อนกูเลยว่ะ เจมโฟกัสหยุมหัวกันตลอดคือเมื่อวานเล่าให้เจมฟัง ยังเข้าไปแซวแน็กอยู่เลย เจมก็บอกเมืองพูดถึงกูเหรอทุกคนในกลุ่มเรายังเข้าใจแบบนั้นเลยอ่ะ ก็ไม่รู้จะขอโทษอะไรและขอโทษทำไม เพราะพูดถึงคู่เจมโฟกัสนั่นเอง ในขณะหนุ่มเจมเผยว่าสำหรับความคิดเห็นของเรานะ สาเหตุที่ทัวร์ลงเพราะแน็กกับเก๋ไก๋ เหมือนมีสองโลกนะโลกของแน็กก็จะเป็นโฟกัสเจมกระติ๊บเข้าใจปะโลกของเก๋ไก๋ก็อาจจะเป็นตามข่าว ไม่รู้อะแล้วแต่บังเอิญคนสนใจคิดว่าคอมเมนต์ของคุณไปตีฝั่งนู้น นอกจากนี้แจ็คเกอรีนยังได้เสริมเพิ่มเติมในแคปชั่นใต้คลิปดังกล่าวว่าฟังกระติ๊บชวันกร ก่อนคอมเมนต์รูปแน็กเก๋ไก๋จริงๆแล้วหมายถึงคู่โฟกัสจีรกุลและเจมส์กิจเกษมเด้อ ไม่ได้หมายถึงใคร คือกระติ๊บเจมส์แน็กชาลีนางสนิทกันผู้จัดการคนเดียวกันเด้อใจเย็นใจเย็น เด้อจ้าชาวเน็ตซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก